มือช้อนมือช้อนกิตติมศักดิ์
อ้าวไปขอหลังงานแล้วเนี่ย
หนูจะช้อนหนูจะแทรกเข้าไปช้อนทันหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เออสารกล่องวางนี่เดี๋ยวผมวางกล่องสารดีกว่า
อืม
จะไหวไหมเนี่ย ต้องวางท่านี้แล้วสารดันกล่อง
มันต้องเอาตูดไปนู่นเอาไปมานี่
ลองแล้ว มันงัด มันงัดกัน เพราะว่าไอ้ตรงนู้นมีไอ้เนี่ยนี่ได้ไง
โอเคก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ อยู่กับอ่าปาอุ้ยนะไม่เจอกันนานนะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะพาไปตกกระพงนะครับผมไม่มีที่ไปแล้วก็มีคนชวนไปป้ายยานะเป็นการตกกระพงครั้งแรกของน้าสารนะครับผม ก็เดี๋ยวไปเจอกันนะนครสวรรค์กำแพงเพชรนครสวรรค์ก็ประมาณร้อยโลนะครับผม
โอเค
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อครับโอเคตอนนี้เราก็มาถึงบ่อแล้วผมก็เป็น
ก็อย่าเพิ่งดู ข้างหลัง
บ่อเป็นบ่อเนื้อที่ประมาณสองไร่นะ ก็คนน่าจะแน่นอยู่นะครับผมเห็นรับหกสิบห้าคันนะ ก็เป็นการตกกระพงครั้งแรกของน้าสารแล้วก็ตื่นเต้นอยู่นะครับผมแต่ไม่ใช่ที่ปลาซิงนะแต่เขาเขาลงปลาซิงให้ด้วยแปดสิบโลนะแต่รวมปลาในบ่อแล้วปลาเก่าเนี่ยห้าร้อยโลนะครับ ก็ค่าคันห้าร้อยก็เดี๋ยวต้องลุ้นดูนะเอารอดให้เอาขบุญแล้วนะวันนี้ครั้งแรกนะครับ ก็ไม่มีประสบการณ์เลยนะก็เตรียมก็เหยื่อก็ดูเพื่อนๆมานะครับผมวันนี้คงจะไม่ได้พูดอะไรมากนะคนเยอะอายเขานะ <laughs> ก็เหยื่อน้ำเช้าก็จะเป็นปลายาง Big Ass นะครับหัวจิกโอเคจิกเฮดนะเป็นของ Big Ass หมดเลยนะครับ ก็ เริ่มที่แปดกรัมนะแล้วก็ลงไปห้ากรัมงานเก็บนะครับ คันน้ำเช้าก็เป็นสิบยี่สิบนะครับแล้วก็ห้าขีดสองชุดที่ตกเท็กซัสนะแล้วก็ชุด ยู แอล หนึ่งชุดนะครับ แค่นั้นสามชุดพอ เหยื่อที่ใช้เล่นก็ประมาณนี้นะครับน้ำเช้าก็เป็นหัวจิก แปดกรัมกับ Big Ass สามจุดห้า นิ้วนะแล้วก็งานเก็บก็เป็นหัวจิกห้ากรัม Big Ass สามนิ้วนะ เหยื่อปักนชาตินะครับผมพวกกระดี่นะ มีซีมาวิปนะครับเหยื่อผู้จากผู้สนับสนุนนะเปคูนะครับ เหยื่อนชาติลัวนะคอปัก โอเคเดี๋ยวไปลุยกันนะ อ่ะก็เริ่มแล้วนะครับใกล้ละ
พร้อมขนาดนี้แล้ว เริ่มนะฮะ แรกลงมาแล้ว
หมายแรกครับ หมายแรกแหกหมัน
อืม มาแรกเงียบทั้งบ่อ
อุ้ยขึ้นเว้ยขึ้นเว้ยหมายเลข
อยู่ตรงซองกระเป๋าสีดำอ่ะข้างหน้า
ขึ้นสองตัวแล้ว
ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขท่านเรียก สองไม้นะ
สองไม้แล้วสามไม้แล้ว
เหมือนมุมเราจะโล่งจังอะ โอ้โห ซ้ายมือก็โดนขวามือก็โดน
ชอบจริงชีวิตก็เอาคอนเทนต์อะ
ใครก็ได้โยนปลาให้ผมหน่อยครับ
สนุกอีกแล้ววันนี้
กระเป๋าดำหน้ารถ อะไร เนี่ยอยู่ในกระเป๋าสีดำช่องช่องหน้าช่องช่องหน้า
ลง
สนุกอีกแล้ววันนี้
เอออันนั้นน่ะ เออ
ลองลงถึงพื้นดู
ลงไปทำไมครับ
ก็ไม่แน่เผื่อมันลงลึก
โอ้คลิปหลุดไปแล้ว
ปล่อยมาเลยครับปล่อยมาเลยครับ
ไม่ต้องกดดันพี่ใจเย็นๆพี่ปิดคลิปก่อน
เฮ้ยผมปิดแล้ว
เฮ้ยจะอยู่โดนว่ะ
ปลาน่าจะกลืนลงคอ
จะอยู่โดนว่ะ
ฮะ
จะอยู่โดนว่ะ จะเหยื่อเล็กกว่าวะ
ก็นั่นน่ะเด็ ขอพักแล้วผมอะ
เหยื่อเล็ก
ฮะฮะสเต็ปซ้อมมาเมื่อคืน
ทำอะไร
แก่แล้วพี่
เอาแล้วป๊อป
ปลาก็รอนานนาน
โดนฝั่งนู้น ขับลั่นพร้อมกันเลย กัดอะไรครับนะ ช่วยเปิดโลกให้ผมหน่อยเถอะ โอ้ซ้ายครับซ้าย
โอ้ยเราก็ตกใจหมดเลยอ่ะ
สับบุ๋งเลยนะ
เออ คันโก่งกันเลยทีเดียว
ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยไล่ป่าเล็กนะ
อ่า
ผมผมบอก เนื้อผมว่า ผมไม่กลัวไอ้ตัวนี้เลยนะเดี๋ยวนี้
ไอ้กดคังเว้ยเกี่ยวหลัง
เอาเก็บได้ด้วยเหรอกดกดครั้งได้ไหมนะดิน เอาให้กลับไหม กดครั้งนะครับ อ๋อกดครั้งก็กลับได้ใช่ไหม โอ้โหหล่อเลยสบายเลยทีนี้
เอา ของนสารมาแล้วครับ
โอ้โหกระบะโดนแล้ว
กระพงตัวแรกในชีวิตครับนะนะ
โอ้โห โหดใช่ไหม
โดนนะครับ
ปลายางนะ
ปยางครับห้ากรัม ถึงเลยครับกอถึงพื้นเลย
เอาทุกอย่างเลย
รอดนะครับ มารอดปลาเก็บนะ น้ำเช้าไม่เดือดนะครับ รอดแล้วกู
รอดแล้วโว้ย
มาถึงแล้วนะครับชุมแสง
Okay.
อารมณ์แม่งเหมือนเหมือนนึกนึกว่านึกว่าเกี่ยวเขาอีกนะเมื่อกี้ ไม่รู้นะมันกัด
ตีหลบอยู่เนี่ยผมตีหลบปลาอยู่
เออก็ไม่รู้ว่ามันกัดยังไงนะ
ถ้ากัดผมหลายทีแล้วผมตีหลบเอาอะ
มาตอนนี้ก็พักเช็คปอดก่อนนะ ก็ ปลาก็มีขึ้นอยู่บ้างนะผมมีขึ้นริมนู้นนะแต่น้ำเช้าไม่เดือดนะก็ผมมาโดนปลาเก็บตัวหนึ่งนะโดนหัวจิกห้ากรัมกับอ่า แก๊สสามนิ้วนะครับ โดนปลากอนะ ก็หลายคนก็ยังไม่ไม่โดนก็มีนะครับผมแต่ปลามันจะขึ้นเหลี่ยมนู้นเยอะนะ ก็เดี๋ยวไปดูต่อครับเดี๋ยวช่วงเก็บแล้วนะเดี๋ยวดูกันต่อ
ผัดพริกแกง ผัดพริกแกงหมู
เอากะเพรากะเพราเนื้อก็ได้กะเพราเนื้อไข่เจียว ไข่เจียว
ครับ เออมีแม่บ้านมามันก็ดีอย่างว่ะ
เดี๋ยวผมแกะให้ครับใครเนี่ย
โดน หน้ากระชังเลยครับ
ถังเอา
สายตัวนะครับ หน้าช่วยนะครับ ขอบคุณครับ บิ๊กแอสทำงานนะครับ หัวจิกสามจุดห้ากรัม
ว่ามันจะมากินของผมอะไรกันเลย
อืม บิ๊กแอส <coughs> สามนิ้วหัวจิกสามจุดห้ากรัมนะครับแต้มสอง อืมเอานะอาโดนครับ <coughs>
ใกล้ใกล้ใกล้นะครับใกล้ใกล้ตัวนะ ใกล้ใกล้ตัวนะใกล้ใกล้ตัวนะ
นะอามาแล้ว
เดินเลยเนี่ยเก็บเก็บเบ็ดนั่งรอเลยไม่ตีเลยเนี่ยตัวแรกด้วย มามามา
เอ้า มาตรงนี้ดิโอ้โห
เรียบร้อย
อันนี้เพื่อนพี่น้องให้ความร่วมมือกันหมดทั้งแถบเลยนะ ไม่มีใครตีทั้งหมดเลยนั่งรอกันหมดเลย
ยกคันหนีมาเลย
ยกรอกันหมดทุกคนเลยนะ
เจอแดดเข้าไปแสบหลังเลยสีดำ อ้าวโดน
เอา
ข้างๆโดนครับ
โอ้ย้อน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  ทางไหนทางไหนทางไหน
ปลา
สายกลางสายกลาง
ปลาซ้ายปลาซ้ายปลาซ้าย
รอดไปเลยครับรอดไปเลยรอดไปเลย
ปลาซ้ายนะครับ
อ้าวผมโดนมันด้วยไหมเนี่ย
นี่ได้พูดแล้วกูซ้ายครับปลาซ้าย
ไม่อยากพูดแบบนี้
ไปครับเดินตามไปเลยเดินตามเลย
มีคนตักแล้ว
อ้าวก็นู่นอีกตัวหนึ่งนั่นน่ะ
เล่นตรงนี้เลยเล่น
มามาอะไรเดินเดินตามมาเลยเดินตามมาเลย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ได้สองตัวติดเลย
เดินตามมาเลย เลยเดินมา
ดึงลากนี่ก็ช่างเลยครับโอ้ตัวดีด้วยตัวดีด้วย
ลากมันมาลากมันมา
ค่อยเล่นพี่ใจเย็นใจเย็นเล่นเลยเล่นเลย
เออ
เปิดเด็ก
ปึ๊บเอา
พี่ใช่พี่ใช่
เดี๋ยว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 
ค่อยเล่นค่อยเล่นพี่ใจเย็น
มาขับปลามามาขับปลามา
เออปั๊บ เฮ้ยใจเย็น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 แจ๋ว
ฟรีฟรีสปูนฟรีสปูน
ผมกะจะซ้อมตักปลาเท่าไหร่นะเมื่อกี้
เฮ้เฮ้ ไหนจับแบบ ไอ้บุหรี่อยู่ไหนวะ
โอ้ ใหญ่เว้ย ใครโดนอ่ะน้าอา มาแล้วครับน้าอาปลาอุ้ย ผมมาแล้ว
ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย ถ้าผมตัดแล้วมันพลาดไปจะปวดผมปะวะ เอาเลยครับเอาเลยครับ
จุ่มน้ำเลย
ใช้ดีด้วย
เฮ้ยขวาไปแล้วหลบหน่อย
ขวานะครับขวาใกล้ตัวนะฮะ
เดินไหมเดินไหมเดินเลยเดินเลยเดินดิเดินเลย
ขวาใกล้ตัวนะครับพี่
เดินไหมเดินไหม พี่ทีมเวิร์กกันไหมพี่อยาก
ครับมา
ตักใช่ไหมเอาเลย
ตักหลุดจะได้ด่ากันถนัดถนัดหน่อยนะ
แกนมันแกนมันขยับแกนไปอีกหน่อยได้ไหม
โอ้โหใหญ่นะเย็นไว้เย็นไว้
แกนกลางไอ้ตัว
ครับมันนั่นแค่นั้นมันไม่ค่อยดี
ใจเย็นครับใจเย็น
ซ้ายตัวนะครับซ้ายซ้ายแล้วนะซ้ายใกล้นะ
นั่นเลยนะ
ใจเย็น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 
มาเลยครับเก็บเรียบร้อย
ยังได้อีก เอาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
มาขวาแล้วมาขวาแล้วมาขวาแล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
ได้แล้วได้แล้ว ใจเย็น ปล่อยไหลไปเรื่อยๆมันหมดแรงเลย
ไปแล้ว
ซ้ายนะครับซ้ายใกล้นะ
เดินเลย มาเลยมาเลยเดินเลย
ยังไม่ยอม
กระโดดเข้าไปในที่ตักเลย
ให้มันกระโดดเข้ามาแบบสลัมดังอ่ะได้ไหมเออ
เอาแล้ว
โอ้โห
โอ้ขอบคุณครับ
สุดยอด
สำเร็จแล้ว
รอดแล้ว
กดจะได้ตัวแรก
เล็กๆเขาไม่เอาว่างั้นเอาใหญ่เลยสุดยอดครับอ่าพ่ออุ้ย
กดจะได้ตัวแรก เฮ้ย
มาเป็นพรวง
เขาเชื่อใช้เหยื่ออะไร เหยื่อไม่กินดีนะบาย
ขาวแน่
พอได้อยู่
พอได้แล้วมันได้สองมือ
นี่ที่อื่น
โดนครับโอ้ขาดเลย
อืม ขาด โห ขาดแล้วรูดเลย
ขาด ขาด กินหัวจิ๊กเล็ก
พันกันสองคันเนี่ย
ยังไม่ให้เปิดกล้องเลย
ต้องยอมแพ้ ไม้เดียวโดนเลย
โอ้
วางคัน
ขอบคุณครับ
โอ้โหไม้เดียว ของจริง
<laughs> เหยื่อปลายางเล็ก โรยลงไปมันมับเลย
มันเป็นมันเป็นคอนเซ็ปต์พอพี่ได้ปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะ ตามพี่
ตามนั้น หัวจิกเล็กๆ ก็ก็ตัวเมื่อกี้ขาดไป สายหน้าเล็กเปลี่ยนสายหน้าอยู่
เสียบรูเขาไหม
อืม มันกัดสองตัวแล้วตรงนี้
เดี๋ยวตกไปเดี๋ยวมันก็หมดฝูงแล้วเดี๋ยวผมไม่อยากเดินไหน
หั่น
พี่โม้ที่ไหน
โอ้โห เอาไว้ เอาไว้ตัวเนี้ย
ปลาใจครับปลาใจ
ไม่ติดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ปลาใจนะจ๊ะ
วิ่งขึ้นบนนะไหน วิ่งนู่น
ทำไมเขาโดนแต่ไซส์สวยของผมของผมเล็กจังวะ ใหญ่กว่าฝ่ามือหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาขึ้นได้ก่อน
อือหือหน้าบ้านเลย หน้าบ้านเลย อยู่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 
โอ้ยเขาวิ่งอยู่นู่น เขาวิ่งเขาวิ่ง
หน้าขา มาช่วยหน่อยค่ะ หน้าบ้านเลย ไปซ้ายแล้วนะครับ อือหืออือหืออือหือ เอาได้เบาหนูอ๋อจะโดดขึ้นฝั่งแล้ว <laughs> โดดเข้ามาก็สิ้นเรื่องนะ ขอบคุณครับ
มาไม่รอสวิงเลยปลาก็
โอ้โอเค jig head ทำงาน อันนี้ของเราปะเนี่ยน่ะ
ของเราของเรา
บอกแล้วมันจะรวยเย็น
ให้หนูถืออะไร
หัว jig สามจุดห้ากรัมนะครับ โอเค jig head นะ แต่ปลายางเป็น ชงนะสิวผิว สุดยอดครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ผ่านไปแบบทุลักทุเลนะครับผมก็เป็นครั้งแรกของน้าสารนะ ก็เก็บมาสี่แต้มนะครับผมของน้าอาจโดนตัวใหญ่นะ ก็โอเคอยู่นะครับ ถือว่ารอดนะครับ
พี่ต้องมาแนะนำเพื่อนใหม่ด้วยนะ
โอเคก็สำหรับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวกลับแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ